นี่ครับมานะต้องบอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะมีนะฮะสาวๆนะฮะ เดินไปนะฮะให้ร่วมทำกิจกรรมนะฮะท่านใดที่นะฮะ อยากร่วมทำกิจกรรมนะก็สามารถนะฮะ เข้าเล่นได้นะฮะเดี๋ยวจะมีการแจกนะฮะต่างๆไม่ว่าเป็นน้ำดื่มนะเครื่องดื่มต่างๆนะฮะ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะจะมีนะฮะ ทางสาวๆนะลงไป ทำกิจกรรมให้กับท่านผู้ชมแล้วก็นักกีฬาทุกๆท่านนะฮะ คู่นี้ครับผู้ชนะครับจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะฮะ โอ้โหนี่ฮะจ่าจุ้นน้ำจิ้มซีฟู้ด นะฮะ พี่กิตแจงจิ้นโอ้นี่ฮะพี่หนึ่งตีสี่ โอ้โหนี่ฮะ จำไว้ดีๆนะฮะ อ๋อไม่ใช่พี่กิตตีสี่พี่หนึ่งแจงจิ้นนี่ฮะ แล้วตกลงพี่ผ้าไหมวันนั้นไปนอนกับใครฮะ โอ้ ตายเลยงานนี้ฮะ นี่ฮะ ล่าสุดครับโอ้โหน่าจะมาผิดรายการนะฮะ ลืมตัวนะอาจจะลืมตัวนะ อันนี้ประชาชนทั่วไปนะไม่ใช่35บวกนะ น่าจะ40บวก โอ้โห ล่าสุดครับบอกห้ามบูลลี่ครับ พี่หนึ่งเครียดเลยฮะ อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไปเล่นครับ35บวกครับ มีคนคอมเมนต์เข้ามาก็บอกว่าเสื้อสวยมากเลยฮะ โอ้โหนี่ฮะ ล่าสุดครับเนี่ยคนคอมเมนต์บอกมาครับเจ้าของทีมเนี่ยสวยมากครับ ล่าสุดมีคนคอมเมนต์เข้ามาก็บอกว่าเจ้าของทีมเนี่ยสวยมากครับโอ้โห เนี่ย และทีมแบบนี้ทำไมไม่บอกว่าบูลลี่ฮะ เหลือจะเชื่อ นี่ฮะ2 ล้านต้องมาเจอกันนะ37 แคมปิ้ง เจอกับทางด้านของ
คอปลาเอ็กน้องเมกัส XK2 สร้างบ้าน
นี่ฮะแม่นี่ฮะ37 แคมปิ้งนะ X กับทางด้านของประตูผี นี่ครับแม่ ล่าสุดครับพี่กิตตี 4ตอนนี้ครับแม่ทำหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยนะ ล่าสุดซัดก๋วยเตี๋ยวไปที่เรียบร้อยแล้ว เอาครับแม่นี่ครับกลับมาดูเกมมาใหม่ครับ นี่ฮะ ร้านปลาล่าใช่ไหม ครัวปลาล่า
ครัวปลาล่า
ยกยาวๆมาจากนี้ครับแม่ไม่ผ่านครับสัปดาห์ของ37 37แคมปิ้งออกคืนมาที่จุนลูกไฟใส่ขวา แล้วก็
หลุดออก
รักไปฮะ
โอ้โหเนี่ยมาหลุดออกหลังไปครับสำหรับจังหวะนี้ครับ เอาละครับมาดูกันใหม่ครับนี่นะเขาจัดแล้วก็จัดจุนครับไหลคือมาใหม่ยัดพลิกมาไหลมาในซ้าย
แล้ว
ยังไม่ได้ครับแม่เอาแล้วครับจังหวะนี้ครับแม่ถือกระทะถือตะหลิวจะสวนกลับมาแล้วครับสำหรับตะขวปลาพลิกหนีไม่ได้จังหวะนี้ชิ้นเป้า
ฟาว
เชียร์แล้ว
โอ้โหแม่จังหวะนี้ครับดูสิเป้าฟาวครับต้องมาดูครับลูกฟรีคิกจังหวะนี้ครับสำหรับธนาของ
ทีมงาน
นี่ครับครัวปลาล่านี่ฮะ
นี่ฮะ ข้างหน้าเนี่ยชื่อข้างหน้าเนี่ยใช้กระทะกับตะหลิวส่วนชื่อข้างหลังเนี่ยถือจอบกับเสียม
นี่ฮะเอาก็ต้องมาดูครับลูกฟรีคิกจังหวะนี้ครับ หัวแล้วก็หัวปลาล่าครับแม่มาดูสิว่าใส่ขวาออกมาแล้วก็
ยังไม่ได้
เอาตอนนี้ครับขยับออกมาก็จ่าจุนลูกไฟครับของดีจากแม่เสลียง
ยกกระยาวมาตรงนี้ก็
หลุดออก
หลังไปครับ
ล่าสุดครับเมื่อคืนครับแม่จ่าจุนบอกว่าไงรู้ไหม
ว่าไงฮะ
ออกไม่ได้ครับเนี่ยน้ำท่วมน้ำท่วม อ๋อนี่ครับวันนี้ครับต้องบอกว่าลางานครับ
นี่ไง
พาเมียมาขายน้ำจิ้มซีฟู้ด
เฮ้ย
ยกมาแล้วก็
หลุดออก
หลังไปฮะ
นี่ครับมาหลุดออกหลังไปครับสำหรับตรงนี้ครับเป็นลูกเตะมุมเข้ามากันใหม่ครับสำหรับตระการทีมงานขวบปลาเอสน้องเมกัส XK2 สร้างบ้านครับ
เอาครับแม่นี่ครับมาดูกันใหม่ครับเริ่มเกมครับขยับไปเยอะขึ้นมากันต่อครับมองครึ่งซ้ายขยับมาแล้วก็
ล่อ
หลุดออก
ข้างไปครับ
แม่ต้องบอกว่านะฮะอีกสักครู่ครับจะมีกิจกรรมดีๆนะฮะ มอบให้กับทุกท่าน
ถูกต้องฮะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มเครื่องดื่มนะ หากท่านใดครับต้องการเนี่ยร่วมทำกิจกรรมได้เลย
ได้เลยฮะ
จะมีสาวๆลงไปหา นะฮะในที่สำคัญแล้วครับนะฝากกดติดตามทางเพจด้วยนะฮะ เพจทางด้านของ
มูสปอร์ตว่า
นี่ครับมูสปอร์ตว่านะ ต้องบอกว่าตอนนี้ครับแม่ทางเจ้าของเพจครับบอกว่า หากมีผู้ติดตามครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับในรายการเนี่ยทั้งวันเนี่ย300 กว่าคนเนี่ยจะมีโปรโมชั่นครับ สั่งเสื้อวันนี้ครับรับส่วนลดไปเลยครับ 10% นะใช่ไหมพี่สารบอกมาเมื่อกี้20% เลยเหรอเฮ้ยโอ้โห
แล้ว เรียบร้อ โหนี่ไงไม่แน่จริงไม่ข้ามน้ำปิงมายิงนะเนี่ย
เป็นไงล่ะข้ามน้ำยวมมา
เมื่อเช้าน้ำปิงท่วมเลย
มันผ่านฮอดมาเนี่ย จ่าจุนลูกไฟครับของดีจากบ้านสมหารครับ
นี่ไงฮะโอ้โหแล้วเนี่ย ภรรยาเนี่ยยิ้มกรุบกริบข้างสนามนะ
เอาครับ นี่ฮะฝากไว้ก่อนนะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะทำการแข่งขันแล้วนะ ไปกดติดตามกันด้วยนะ
ถูกต้องครับโอ้มีทั้งนะฮะไลฟ์สดและรูปภาพสวยๆครับ เอาละครับมาดูกันใหม่ครับคอปลาตรงนี้ก็ตีบอลขยับเปลี่ยนถ่ายมากันใหม่ครับตรงนี้ก็ที่ผู้รักษาประตูโกมองซ้ายมองขวาครับผู้รักษาประตูครับยกยาวมาสำหรับจังหวะนี้ก็หลุดออกหลังไปครับ
เอาครับแม่ก็อย่าไปดูกันใหม่ครับเริ่มเกมขึ้นมากันต่อครับผู้รักษาประตูครับนี่ครับมองครึ่งซ้ายขยับครึ่งขวามองขวาขยับเข้าซ้ายครับยกออกมาขยับมาจะจุนลูกไฟยกออกมาจากนี้มาแล้ว จานหนึ่งแจงชิ้นยังไม่ผ่านครับออกขึ้นมาขยับขึ้นมาแล้ว
แล้ว
หลุดออก
ข้างไปครับ
เอาก็ตอนนี้ครับขยับออกมาครับ37คาเฟ่แม่ฮะ37แคมปิ้งเอาก็ตอนนี้ครับ37แคมปิ้งแทงออกมายังไม่ผ่านออกขึ้นมากันต่อตั้งเกมขึ้นมาก็ใหม่ไปแล้วครับขวาปลาขวาปลาล่ามาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
เราก็ดูนี่ครับยังไม่ผ่านครับขวาปลาล่าออกมากันใหม่ปาดเข้ามาด้านในยังไม่ผ่านสำหรับของ37แคมปิ้งแล้วบอลหลุดออกข้างไปฮะ
นี่แหละครับแม่เริ่มเกมกันต่อครับโอ้โหคุณพี่ระวังน้ำแข็งคว่ำนะ เอาละครับเราก็มาครับเป็นลูกทุ่มเข้ามาครับสำหรับจังหวะนี้ก็ตีบอลย้อนขยับมากันมาครับสำหรับตะกร้อทีมงานโคและโคปลาเอชน้องเมกัส เนี่ยมองซ้ายมองขวาครับสำหรับตะกร้อเซนเตอร์แบ็กครับตีบอลย้อนมากันใหม่ครับทางด้านของผู้รักษาประตูโกเปลี่ยนทางมากันมากันทางฝั่งขวาครับนี่ครับไม่เร่งไม่รีบก็ตีบอลขยับมากันมาครับกับสกอร์ตอนนี้พวกเขาได้ตามหลังอยู่ที่0-1ใส่ขวาไปแล้วก็หลุดมาถึงผู้รักษาประตูครับ
เอาตอนนี้ครับขยับออกมาครับนี่ครับผู้รักษาประตูเนี่ยทำไมรู้ไหมจ้งกันไปแล้วก็จ้งกันมาเอาก็ตอนนี้ก็ขยับมาใหม่ครับยายกมาออกมาที่ด้านฝั่งซ้ายครับลำแล้วก็ต่อครับตั้งเกมขึ้นมาขยับขึ้นมากันใหม่ครับมองครึ่งซ้ายแล้วก็ไหลออกมาครับออกมาที่ด้านของผู้รักษาประตูฮะ
โอ้ นี่ครับมากันใหม่ครับผู้รักษาประตูยกกระยาวมาหลุดมาถึงตรงนี้ครับ เอาละครับแม่มองซ้ายมองขวาครับแม่ยกกระยาวมาแล้วแม่นซะด้วยครับยกขยับมากันมาครับปล่อยหลุดมาถึงสำเร็จนี่นะของ37แคมปิ้ง37แคมปิ้งซ้ายขวาเลยล่ะผู้ตัดสินบอกว่า หลุดออกข้างไปก่อนแล้วครับ
เอาครับแม่นี่ครับมาดูกันใหม่ครับเริ่มเกมครับขยับขึ้นมากันต่อครับสำหรับทางของครัวละครัวปลาล่า
โอ้นี่ละฮะแม่ฮะของครัวปลาล่าครับเนี่ยทุ่มเล่นมากันใหม่ครับตรงนี้ครับที่ผู้รักษาประตูโก นี่ครับผู้รักษาประตูครับไม่ฮะมองซ้ายมองขวาให้บอลขยับไปตรงนี้ครับชิง 1-2 ครับเก็บบอลมายังไม่ได้ครับถูกโมสกัดมาบอล2ครับเป็นทางด้านของครัวปลาล่าฉีกยาใส่ขวาวันนี้ยังไม่ผ่านครับมาขยับปากต่อครับสำหรับตะของเซนเตอร์แบ็กครับเปลี่ยนทางมากันใหม่ครับทางฝั่งซ้ายครับตรงนี้ครับตะของครัวแล้วก็ครัวปลาล่าครับตีบอลย้อนกลับมาที่ผู้รักษาประตูครับ
เอาครับแม่ดีครับผู้รักษาประตูครับขยับมาแกนกลางก็ไม่ผ่านล็อกขึ้นมาขยับขึ้นมากันใหม่ฮุกมาเฮ้ย หลุดออกข้างไปครับเอาครับแม่นี่ครับมาดูกันต่อครับตั้งเกมครับขยับขึ้นมากันใหม่ครับสำหรับทางด้านของทีมงานในครัวปลาเอาก็ตอนนี้ครับแม่ครัวปลาขยับขึ้นมาครัวปลามาแล้วเฮ้ยแทงออกมาตั้งเกมมาต่อขยับขึ้นมากันใหม่ครับยังไม่ผ่านดีดบอลมาออกมาในฝั่งซ้ายปาละเว้ยลุจะได้ลืมไม่ได้ครัวปลาออกมาแล้ว จังหวะนี้ครับประสิทธิ์เป่าฟาวครับเอาก็ตอนนี้ครับแม่มาดูกันใหม่ครับเริ่มเกมครับขยับขึ้นมากันต่อครับนี่ครับต้องมาดูครับเกมขันในคู่นี้ครับจะจบลงเช่นไรจะจบลงแบบไหนพร้อมแล้ว
แพ้ล้อม
พร้อมแล้ว
แพ้ล้อม
พร้อมแล้ว
แพ้ล้อม
แล้ว
แล้ว
ทัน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 เฮ้ย
ยังไม่ผ่านนะ
นี่ครับจังหวะนี้ครับยังไม่ได้ครับเอาตอนนี้ครับขยับออกมาครับยายกมาฝั่งซ้ายเอียมาที่หน้าครัวปลาออกขึ้นมาตั้งเกมขึ้นมายกมาแล้ว
แล้ว
หลุดออก
ข้างไปครับ
นี่ครับแม่ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ
อ๋อ
นี่ครับคนละหนึ่งแชร์หนึ่งแชร์
ถูกต้อง
นะต้องบอกว่าเป็นกำลังใจกับไฟจะแข่งขัน เอาก็ตอนนี้ครับแม่เริ่มเกมมาต่อครับขยับขึ้นมากันใหม่ครับออกขึ้นมาแล้ว
แล้วมาดูกันใหม่ครับมาสำหรับตัวนี้ครับบุรษาประตูโกยกกระยามานาสำหรับเจ้านี้ยังไม่ผ่านครับเอาละเว้ยเอาละวะครับเริ่มกันต่อครับตั้งกันใหม่ อะไรตีบอลย้อนขยับมากันใหม่ครับสำหรับเจ้านี้ครับแม่ให้มาทางฝั่งซ้ายจะทันไม่ทันลูกนี้หลุดออกหลังไปครับ
นี่ครับสวัสดีเฮหลังด้วยนะฮะเรือนอรนุชนะสวัสดีเฮหลังด้วยนะ
นี่ฮะ
เอาครับแม่ดีครับมาดูกันต่อครับเริ่มเกมครับขยับไปเยอะขึ้นมากันใหม่เอาละว่าเอาละเว้ยครับแม่จะเริ่มขึ้นมาครับสำหรับทางของ37แคมปิ้งโอ้โหนี่ครับแม่ต้องบอกว่านำทีมโดยเจเจ นี่ครับวันนี้ครับแม่มาคุมทีมโดยเฉพาะเลยนะ นี่ครับแอบเก็บความในใจไว้ภายในแว่นเลแบนสีดำ นี่ฮะเอาก็ตอนนี้ครับขยับออกมาฝั่งขวาจ่าจุน
แล้ว
ลูกนี้ครับยิงไปเรียบร้อยแล้วครับผ่านจอมทองไปครับถึงฮอดครึ่งทางครึ่งทางไงเป็นไงล่ะ
ติดด่านออบหลวง
นี่ครับเกือบไปแล้วก็ตอนนี้ก็ขยับออกมาครับเริ่มเกมขึ้นมากันใหม่ครับก็ตอนนี้ครับขยับมาฝั่งขวาแล้วบอลหลุดออกข้างไปฮะ
นี่เริ่มเกมกันต่อครับตั้งเกมกันใหม่ครับสำหรับจังหวะนี้ครับธนครทีแล้วก็ทีมงานครัวปลา เอาละเว้ยเอาละวาครับมาดูครับสำหรับจังหวะนี้ครับมาตีบอลย้อนกลับมาใหม่เข้าเหลี่ยมเท้าซ้ายใส่ซ้ายแล้ว ยังไม่ผ่านครับจะได้ขยับชนกลับมาตรงนี้ครับไม่ยังไม่ผ่านจังหวะนี้ชิ้นเป้า เฝ้าเชื่อแล้วครับ
นี่ครับเดี๋ยวสายบีนะรอสักครู่นะรอฉลากสักครู่นะ สายบีนะ
ฮะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
นี่ฮะ
นะเดี๋ยวสายบีนะรอสักครู่นะสายบีนะ เอาครับแม่นี่ครับกำลังเกมมาต่อครับเริ่มเกมครับขยับขึ้นมากันใหม่ครับออกมาที่ด้านฝั่งซ้ายครับเอาก็เดินครับแทงออกมามาที่จุดลูกไฟปาดเข้ามาที่แก้วเฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ย ยิงแบบนี้ครับแม่
โอ้โหเฮียแล้วปล่อยบอลออกข้างด้วย
ชอบใจเจ๊นะ
โอ้โหนี่ไง
เป็นไงล่ะ
เป็นไง
นี่ครับบอกแล้ว หนึ่งแจงจิน
นี่ไง
เอาก็ตอนนี้ครับแม่มาดูกันต่อครับเริ่มเกมครับขยับเยียคือมากันใหม่ครับมองถึงซ้ายขยับถึงขวานี่ครับขวปลาขวปลา ก็ตอนนี้ก็ทุ่มออกมาขยับขึ้นมาแล้ว ก็
ล้อ
ยังไม่ผ่านครับออกมาขยับขึ้นมากันใหม่ครับมองซ้ายมองขวาขยับออกมาที่หน้าของนี่ฮะเซนเตอร์แบ็กกันตัวสุดท้ายครับเปิดยาวๆออกมาแล้ว
เฮ้ย ล้อ
ก็ลูกนี้ครับแม่ยังไม่ได้ครับเอาก็ตอนนี้ก็คือต่อครับขยับขึ้นมากันใหม่ครับมองที่ฝั่งขวาแล้วจะแทงกลับมาได้ไหมตรงนี้ยังไม่ผ่านครับออกขึ้นมาตั้งเกมขึ้นมากันใหม่ครับ แล้วก็เดินคืนซ้ายไหลย้อนมาออกมาเพิ่ม แล้วก็
นี่ขยับมากันใหม่ครับเปลี่ยนทางไปทางฝั่งซ้ายครับตรงนี้มาหลุดออกข้างไปครับ
นี่ครับแม่
ประกาศสาย B นะครับสาย B นะฮะ
ครับผม
บ้านบนดอยอารีนานิวเจนซินมียูไนเต็ดครับ
อ่ะ อ่ะ
เชิญหน้าเคาน์เตอร์ไปจับฉลากเข้ารอบกันได้เลยนะฮะ
เอาฮะ
เรียนเชิญได้เลยนะสายบี
ฝากเสือด้วยครับเจ้าเสือเตรียมตัวฉลากได้เลยนะสาย B บ้านบนดอยอารีนานิวเจน
อ่าฮะ
ซินมียูไนเต็ดเชิญได้เลยนะครับ
ครับผม
โอเค นะโอเคฮะต้องบอกว่านะ ในสาย B นะ
อ่า
ไปจับฉลากได้เลยนะ
อ่าฮะ
สาย B นะ เอาครับแม่กับดูเกมมันต่อครับ เริ่มเกมครับขยับขึ้นมากันใหม่ครับสำหรับแนวบริสินครับ ต่อหมดเวลาในครึ่งเวลาแรกครับแม่ต้องบอกว่าสกอร์ตอนนี้อยู่ที่
1-0ครับ
นี่ครับพักกันสักครู่ครับกลับมาชมกันต่อครับในครึ่งเวลาหลังครับ
หลักครับ
นะสาย B นะส่งตัวแทนจับฉลากได้เลยนะสาย B นะ
เอาละครับเริ่มกันต่อครับ สำหรับทางด้านของสนามที่หนึ่งครับ เนี่ยแล้วในครึ่งเวลาแรกเนี่ยเป็นทางด้านของ37แคมปิ้งเอ็กประตูผีครับออกนำอยู่ครับตอนนี้ครับ1-0ครับ เนี่ยมาดูกันต่อครับสำหรับจังหวะนี้ครับทางด้านของโคปลาครับเหลือให้จันโอ้ยล่วงไปแล้วเอาละครับแล้วขยับสวนกลับมาซ้ายแล้วก็ โอ้โหพี่หนึ่งอีกแล้ว หนึ่งแจงจีนคนดีคนเดิมเลขอะไร เฮียแล้ว โอ้ โห นี่ไงไอ้ในสนามเคลียร์นอกสนามน่าสะใจชิบหาย เอาละครับมาดูกันใหม่ครับยกยาวๆเปลี่ยนแกนมาตรงนี้ครับแม่เก็บบอลมาได้นะของครัวแล้วก็ครัวปลาพลิกซ้ายมากันใหม่ครับยัดกลับมาทะแยงมากันใหม่ทางฝั่งขวาครับนี่นะว่ายังไงครับยังไม่ให้ยกหนีมาทางใหม่ตรงแกนกลางยกคือมาใหม่ที่ผู้รักษาประตูโกครับนี่ครับผู้รักษาประตูให้มานี่ครับจังหวะนี้ครับไปครับนี่ครับหลอกหนีไปแล้วยังไม่ได้เนี่ยหลุดออกแล้วผู้ตัดสินเป่าฟาวจังหวะแรกครับ โอเคฮะแม่ แล้วมาดูว่าสำหรับฟรีคิกจังหวะนี้ เอาละครับมาดูครับฟรีคิกจังหวะนี้ครับ สัญญาณจากผู้ตัดสินครับแม่ดูว่าจะเล่นสูตรไหนครับ พลิกมาใหม่ครับแม่แล้วไหลมาตรงนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับจ่าจุนแล้ว เรียบร้อย โอ้โห นี่ไง กองหน้าไม่ยิงอ่ะกองหลังยิงเอง โอ้โหนี่ฮะสองตุงไปแล้วครับสำหรับทางของทีมงาน37 Camping X ประตูผีครับโหแล้วมาจากจ่าจุนทั้งสองประตูเลยนะไม่เหลือจะเชื่อแล้วจะวันนี้ผู้ชิ้นเป้าฝ่าวครับ เอาละครับมาฟรีคิกดันลุกนะรอสัญญาณจากผู้ตัดสินเท่านั้นนะหากว่าท่านเล่นก่อนหรือว่าเล่นเร็วก่อนเนี่ยท่านจะถูกค่าโทษโดย gift voucher จากผู้ตัดสิน ให้มาตรงนี้ครับแม่แล้วตัดบอลมาแล้วครับผู้ตัดสินให้เป็นจังหวะได้เปรียบ เฮียแล้ว นี่ฮะ ผมว่าเปลี่ยนเถอะเนี่ย โอ้โห เอาละครับมาดูกันใหม่ครับสำหรับจังหวะนี้ครับโยกยาวด้านหน้าให้จ่าจุนโอ้นี่ หลุดมาถึงผู้รักษาประตูครับนี่ครับมองขวามองซ้ายครับผู้รักษาประตูทุ่มมาครับแล้วยกมาตรงนี้ก็หลุดออก หลังไปครับ เริ่มเกมกันต่อครับตั้งเกมกันใหม่ครับสำหรับจังหวะนี้ครับทางด้านของ ทีมงานครัวป้าหล้าครับ เนี่ยขยับมาใหม่ครับเปลี่ยนถ่ายมาทางฝั่งซ้ายครับตรงนี้ครับไหลมานี่นะเขาจะชุ่มนะออกมาทางฝั่งขวา37แคมปิ้งพลิกมาได้สวยครับตรงนี้ครับแม่ดูดบอลมาหนึ่งทีล็อกหนีมาอีกหนึ่งรอบยังไม่ผ่านครับดูสกัดหลุดออกข้างไปครับ โหนี่เริ่มเกมกันต่อครับตั้งเกมกันใหม่ครับสำหรับทางด้านของทีมงาน37แคมปิ้ง นี่ยกมาตรงนี้ยังไม่ผ่านครับเป็นลูกทุ่มมากันใหม่ครับสำหรับจังหวะนี้ครับ นี่ครับมองขวามองซ้ายครับเล่นมาจ่าจุนเฮ้ยมา นี่หัวดีเซฟดีกว่านี่ขยับมากันใหม่ครับยกยาวไปนี้แล้วก็หลุดออกข้างไปครับ เป็นลูกทุ่มมากันใหม่ครับสำหรับทางด้านทีมงานครัวปลา X น้องเมกัส XK2 สร้างบ้านครับในร่องน้ำสีน้ำแดงตัดเข้าซ้ายใส่ซ้ายแล้ว หลุดออกหลังไปครับ โอ้นี่ยังไม่ผ่านทางด้านของจาและกระจาจูนครับเป็นลูกคนนักคิกก็มาครับ นี่ไหลคืนมาจังหวะนี้แตะหนีผ่านมายังไม่ได้ครับแม่ และบอลยังไม่ออกด้วยครับตรงนี้ก็ตีบอลขยับมากันใหม่ครับยังไม่ผ่านถูกสกัดหลุดออกข้ามไปครับ เร็วทุ่มเข้ามากันใหม่ครับสำหรับทางของทีมงานโคตรล่าครับเนี่ยมองขวามองซ้ายครับลุมขยับเล่นมากันใหม่ครับตรงนี้ครับที่ผู้รักษาประตูโก ผู้รักษาประตูครับไม่ล็อกขวาล็อกซ้ายหมุนเกลียวนะตีบอลย้อนมากันใหม่ที่ทางของเซนเตอร์แบ็กครับ ขยับมาใหม่ครับตรงนี้ครับทางฝั่งขวาครับทางของโคตรล่าครับนี่ฮะไม่เร่งไม่รีบก็มองหาเพื่อนครับสำหรับตรงนี้เอาแล้วแต่นี้มาได้จาละกระจาชุนจาละกระจาชุนจาละกระจาชุนชายขวาหลุดออกหลังไปครับ นี่ครับมากันใหม่ครับตรงนี้ผู้รักษาประตูครับยกมาแล้วลูกนี้เฮ้ย ยังไม่ได้ครับย้อนมากันใหม่ครับดีขยับมาตรงแดนกลางครับสำหรับทางด้านของโคปลาครับตีบอลไปทางฝั่งขวาครับไหลมาด้านในครับตรงนี้ครับยังไม่ผ่านครับยกยาวมาด้านหน้าจังหวะนี้ก็นี่ถูกตะข่ายด้านบนแล้วหลุดออกข้างไปครับ เริ่มเกมกันต่อครับตั้งเกมกันใหม่ครับตรงนี้ครับพลิกหนีมาได้สวยครับแล้วหมุนเกลียวมาหนึ่งทีไหลมาตัวในกลางยังไม่ผ่านครับตีบอลมากันใหม่ตัวนั้นของเซนเตอร์แบ็ก นี่ครับพลิกมากันใหม่ครับไหลขยับไปฝั่งขวาครับตรงนี้ครับทางด้านของ37แคมปิ้งพลิกมาตัวเด่นกลางดีดมาใส่ขวาแล้วก็ เรียบร้อยครับ โอ้แล้วหนีห่างไปแล้วครับตอนนี้ครับด้วยสกอร์3-0ครับ เอาละครับมาพลิกหนีมากันใหม่ครับตรงนี้ครับหมุนมาหนึ่งทียังเก็บบอลไว้ได้ครับไม่โหไม่แข็งโป๊กครับแข็งโป๊กไหลพลิกขยับมากันใหม่ครับตัวในกลางครับตีบอลชื่อ 1-2 หลุดมาแล้วจังหวะนี้ใส่ขวาแล้วก็ ยังไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับแล้วจากไรสวนกลับขยับมากันใหม่ครับ37แคมปิ้ง3แล้วก็37แคมปิ้งตีบอลขยับมาทางฝั่งขวาไหลคืนมากันใหม่ครับตัวในกลางล็อกเข้ามาล็อกเข้าซ้ายย้ายมาขวายกมาหนึ่งทีไหลมาหนึ่งทีโหมา นี่ฮะมาแต่บอลครับคนไม่มาตามนัดครับและจังหวะนี้ครับให้มาทางฝั่งขวาครับลากป้อมมายัดมาอย่างนี้ยังไม่ผ่านครับบอลสองดูสกัดหลุดออกข้างไปครับ เอาละครับมาเริ่มเกมกันต่อครับตั้งเกมกันใหม่ครับสำหรับจังหวะนี้ครับ นี่พี่มากันใหม่ครับย้อนกลับมาทางด้านของเซนเตอร์แบ็กครับ โอ้โหแล้วให้บอลจังหวะนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับแล้วหักคอแตะหนีไปวันนี้ซ้ายแล้ว หลุดออกหลังไปครับ นี่ยกยาวมากันใหม่ครับตรงนี้ครับทางด้านของ37แคมปิ้ง นี่มงหลุนมาตรงนี้ก็หลุดออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มมากันใหม่ครับสำหรับทางด้านของ37แอมปิ้งเอ็กประตูผีครับเนี่ยทุ่มเลนยัดมาตรงกลางจังหวะนี้ครับแล้วครับจะได้สวนกลับมาทางด้านของครัวแล้วครัวปลา ขยับมากันมาก็ทางฝั่งขวาหักคอย้อนคืนกลับมาใหม่ครัวปลาพลิกหนีตรงนี้ก็ยังผ่านไม่ได้ครับเปลี่ยนแกนมากันใหม่ก็ทางฝั่งซ้ายครัวปลาไปไงครับมองซ้ายมองขวาล็อกเข้าขวาให้กลับมาใหม่ครับทางฝั่งซ้ายแล้วครับครัวแล้วครัวปลาล็อกใส่ซ้ายแล้วก็ ยังอยู่ครับมานี่กระดกขยับพลิกเล่นมากันใหม่ครับสำหรับทางของ37แคมปิ้งเอ็กประตูผียกกระยาวมาตรงนี้ครับยังไม่ผ่านครับบอลสองครับแค่ เรามากันด้วยโอเคครับขอบคุณมาก
เอาครับแม่กลับมาดูเกมมันต่อครับเริ่มเกมครับนี่ฮะหัวปลาล่าครับแม่ดูทางซ้ายแล้วก็ไหลออกมาแต่วันนี้แปะออกมานี่แล้วลูกนี้แทงมาแล้ว
เรียบ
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 เรี ยบ
ร้อย
ร้อย
ล่าสุดครับลูกนี้ครับไม่ถูกอกถูกใจเจ๊ดีเหลือเกิน
เออ
นี่ครับ37คาเฟ่แคมปิ้ง
เออ
บอกว่าลูกนี้เนี่ยโปรยพี่กิตลงไปหน่อยดิ
เออ
โอ้โหนี่ฮะ สกอร์ตอนนี้เท่าไหร่ฮะ
3-1ไปแล้ว
โอ้โหนี่ครับ3-1แล้ว นี่ครับแม่ต้องบอกว่า หน้าเป้าเนี่ยขวัญใจเจ๊เลยนะ
อ๋อ
เอาก็ตอนนี้ขยับออกมาฝั่งขวาแล้ว
แล้ว
เฮ้ย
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 เฮียแล้ว
โอ้โห เหลือจะเชื่อ
โอ้โห
ลูกนี้เป็นไงล่ะ
ใครเห็นก็ว่าเข้า
ใครเข้า
ก็ว่าเห็น
สิ่งที่เห็น
มักจะยังไม่ใช่
สิ่งที่ใช่
มักจะยังมองไม่เห็น
เอาครับแม่ดีครับมาดูกันต่อครับตั้งเกมครับขยับขึ้นมากันใหม่ฮะ นี่ครับล่าสุดครับตอนนี้ครับเมียจ่าจุนบอกว่าจ่าจุนกลับไปนอนได้หรือยัง
อ๋อ
นี่ครับตั้งแต่เมื่อคืนครับยังไม่ได้นอนเลยนะจ่าจุนเนี่ย โอ้โหเหลือจะเชื่อครับเข้าเวรไงเข้าเวร
อ๋อ
เอาครับแม่นี่ฮะดูกันใหม่ครับเริ่มเกมครับขยับเยอะขึ้นมากันต่อครับ
ฮะ
ออกขึ้นมาก็เซนเตอร์แบ็กกันตัวสุดท้าย นี่ครับลำเลียงบอลขึ้นมา และจะแทงออกมา แล้ว
หลุดออก ไปครับ
เอาก็ตอนนี้ครับแม่ เริ่มเกมขึ้นมาครับขยับไปเยอะขึ้นมากันใหม่ครับมาแล้วลูกนี้จะได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้แล้วก็
ติดมากันใหม่ครับตรงนี้ครับทางด้านของครัวแล้วก็ครัวปลาครับยัดกลับมาตัวในกลางครับแม่แตะหนีมาแล้วจังหวะนี้ไหลขยับมากันใหม่ครับแม่มองซ้ายมองขวาโยกย้ายมากันใหม่จังหวะนี้ก็หลุดออก หลังไปครับ
เอาครับแม่นี่ฮะเริ่มเกมมาต่อครับตั้งเกมครับขยับขึ้นมากันใหม่ครับเอาละวะละเวยครับขยับออกมาครับที่ด้านฝั่งขวาแล้วก็เดินเคิงมาแล้วใส่ซ้าย
ล่อ
หลุดออก
หมด
เว
เว
ลาโอ้โห
ลาโอ้และเป็นทางด้านของช้างเจ็ดแคมปิ้งเอ็กประตูผีครับเอาชนะไปได้ครับด้วยสกอร์3-1ครับ
ครับผม
สำหรับคู่ต่อไปครับพอพนาครับกับทางด้านของ60คาเฟ่ครับเรียนเชิญได้เลยครับในสนามที่1ครับ
ครับผม
นี่มาถ่ายรูปกับ backdrop เรียบร้อยแล้วครับเรียนเชิญในสนามได้เลยครับสำหรับทั้ง2ทีมครับ
ช่วงนี้ครับมีโปรโมชั่นดีๆครับจาก AIS นะฮะ 3BB นะฮะ